ถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่าพี่น้องเอ้ยอย่าสิละเสียเหงาหาน้องผู้อื่นดี ให้เฮาฮักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้อย่าสิเพแตกมางคือน้ำถือข้าวเหนียวนะครับ มื้อนี้ครับบ่าวสุริยามาตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ มาพบมาพ้อกันวันที่ 18 นะครับมื้อนี้อากาศบรรยากาศดีทางภาคอีสานแถวจังหวัดมหาสารคามหรือกาฬสินธุ์หรือว่าแถวภาคอีสานเฮานี่หนาวมา3มื้อ4มื้อนี่นะครับผม ไปเบิ่งราคาควายนำกัน ว่าสิถูกสิแพงจังไดเนาะครับมาก่อนสิไปเบิ่งนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเนาะ ฝากกดติดตามบ่าวสุริยาด้วยครับเด้อไปครับพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับผม เพิ่นเอางัวควายเขามาหลายครับมื้อนี้ คนซื้อคนขายเขามาแต่เช้าเนาะครับมื้อนี้เช้าวันที่ 18เนาะครับตลาดนัดโคกระบือบ้านหันเนาะจังหวัดมหาสารคามนี่ครับเพิ่นก็ขนควายลงมา บรรยากาศดีครับนี่นายฮ้อยนายทุนทางเวียดนามโอ้หลายครับผม บ่มันธรรมดาครับมัน เดี๋ยวบ่าวสุริยาสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งงัวเบิ่งควายถามเบิ่งราคานำเพิ่นเนาะครับ บ่าเฮาย่างไปเบิ่งโตแรกนะครับผมย่างไปเบิ่งโตแรกครับ เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
มื้อนี้ได้มาจักตัวครับมื้อนี้
สองตัวครับ
ได้มาสองตัวป้าดควายงามนี่
เดี๋ยวว่าถึงรถเลย
อันแม่นผู้คือแม่ครับตัวนี้
ตัวนี้ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดี เขาดีเขางามเอิกบักพร้าวใหญ่ตีนเล็บใส่ได้ครับผมควายตัวนี้ ควายผู้ รูปหล่อ จักเดือนแล้วเนาะครับนี่
8 เดือนครับ
8 เดือนนะครับ ควายตัวดีตัวงามไม่รู้ของตัวใดเนาะ
ตัวผู้นะครับผม
ตัวผู้เนาะราคาเปิดไปเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้15,500ครับ
15,500ตัวนี้มันแม่หรือผู้ครับนี่
ตัวนี้แม่ครับ
ตัวนี้แม่
ลูกสาวเก่าเจริญครับ
ลูกสาวเก้าเจริญจักประมาณจักเดือนเนาะครับนี่
ตัวนี้6 เดือนครับ
6 เดือนครับผม
7 เดือนครับ
7 เดือนลูกเก้าเจริญสูงอาดลาดสูง
123
123เงาอาดลาดตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดีเอิกบักพร้าวดีพวกตัวนี้ใส่ได้ครับตีนเล็บงาม ยาวอาหลาเนาะครับเนาะ หลังแบนดีครับควายตัวนี้เปิดแล้วราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
25,000
25,000โอ้ราคาก็บ่แพงตะกี้มัน8-9 หมื่นเนาะ เดี๋ยวนี้มัน25,000ราคาต่อรองก็ได้พร้อมก้นดีก้นงามก้นบักนาวตัด พี่น้องสนจิตสนใจฝ้าวโทรมาเด้อหลังจากเบิ่งบ่าวสุริยาแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวบ่าวสุริยาสิยามไปถามเบอร์เพิ่นให้เนาะอันโตนี่เปิดไป15,500ตัวนี้เปิดไป25,000นะครับเอาฝากเบอร์ให้พี่น้องสักครับผมบ่นี่
099 ครับ
099 040
1001 ครับ
1001จากห้อยท่านเลยครับผม
ร้อยเอร้อยเอ็ด
เจ้าเก้าเจ้าเดิมนะครับผมสวัสดีครับสกโซนมันครับผมพี่น้องสนจิตสนใจฝ่าโทษเด้อโทษสาบท่านนี่ครับข้วยสองตัวนี่งามแท้แน่นอนครับผมป้าพี่น้องย่างไปเบื้องตัวต่อไปครับ ย่างไปเบื้องนี้ครับครับ ข้วยงาม นี่ ของผู้ใดนอข้วยผู้ใดนอนี่แม่
ก็จังว่าบ่เห็นเขาเจ้าของ
โอ้คืองามสินี่แม่
จังว่ามีอัน
ว่าจะถามอยู่เดี๋ยวสิเลาะมาถามอยู่ ว่าของผู้ใดบุนี่
บ่เห็นเจ้าของ
ลูกงามโอ้ลูกเนาะลูกไหมสายพันธุ์ดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นจังว่าน่ะ
โอ้นี่แม่ ลูกแม่พ่อแม่
จังว่าหาเจ้าของเมนแยกให้บ่เนาะ
ลูกแม่ โอ้นี่ครับแม่ก็ใหญ่
ครับ นี่ล่ะอ่านว่าแม่ใหญ่นี่ล่ะก็จังว่าลูกแม่นี่
เนาะ โอ้ยครับนี่ เอาเดี๋ยวพ่อให้เจ้ากันเนาะจะค่อยถามเนาะ
ครับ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 อยากกันหาเจ้าของนี่
อ่ะ ครับพี่น้อง FC นี่ครับบ่าวสุริยา
แยกกระเทียนผูก
มาถ่ายควายงามให้เบิ่ง เจ้าที่ควายนี่
ครับผม
ขายเท่าใดน้องฮะ
ขายเป็น90,000ครับ
สองตัวหรือสี่ตัว
ชุดนี้นะครับ
ชุดนี้ 90,000นี่ครับพี่น้องบ่าวสุริยาไทยไม่เบิ่งเพิ่นขายแล้วล่ะครับพี่น้องเพิ่นขายว่า
เนี่ยครับ
สี่ตัวนี่สองครบนี่90,000เนาะ
ครับ
90,000ถือว่างาม อันนี้หาควายงามให้พี่น้องเบิ่งนะครับโอ้มีแต่ตัวงาม นี่ตัวนี้ก็งามนี่ครับตัวนี้ก็งาม งามไปเบิดครับพี่น้องสี่ตัว90,000ถ้าขันพี่น้องอยากได้ควายตัวต่อไปหรือว่าควายตัวอื่นก็มีจนบ่
มีอยู่ครับผม
อันนะถ้าเทพี่น้องอยากสนจิตสนใจอยากได้ควายงามไปเลี้ยงนี่มีเบอร์โทรฝากพี่น้องไว้บ่
มีอยู่ครับ
เบอร์หยังครับผม
080
080
757
757
7937ครับ
7937โทรได้ตลอดเวลาบ่ครับ
ครับผม
อันอยู่ไสก็ได้ห้อยฮะ
28 ชั่วโมง
28ชั่วโมง
พ่อเอกเลยครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมสวัสดีครับครับผมบัดนี้พี่น้องสนจิตสนใจบ่ได้แม่ลูกคู่นี้โตอื่นงามกว่านี้เห็นบ่
ครับผมมีครับ
งามอยู่บ้านมีเนาะครับผมครับขอบคุณหลายๆครับผมครับไปเบิ่งครับพี่น้องเลาะมาเบิ่งกัน เลาะมาเบิ่งบรรยากาศครับมันมีแต่โตงาม อ้ายหวัดดีอ้าย ได้มาจากตัวมั้นี่
นี่ได้มาสี่หาตัวอยู่
4-5 ตัว เท่าใดเลยครับตัวนี้
อันนี้แม่ลูกลูกตัวแม่ครับพ่อ
ใส่แล้วลูกมัน โอ้ ลูกโอ้นี่ติลูกเนาะ
แม่ลูกตัวแม่20,000กว่าพ่อ
20,000กว่าพ่อซื้อ20,000กว่าราคาต่อรองกันนี่เนาะ
ห้องได้ห้องไว้ 39,000พ่อ
นี่ ลูกกับแม่แม่กับแม่ 29,000ดิ
ครับแม่สูง138ครับ
แม่สูง138นี่ ราคาก็บ่แพงต่อรองกันได้เป็นตาเสือไปใส่เฟี้ยงเนาะเกี่ยวเขาใหม่ๆไหมเฟี้ยงหอมๆไหม เอ้า เขาเอิ้นเขายังก่อนยังอ้อมยังก่อนนี่
ไอ้นี่เป็นลูกผสมมูลล่าพ่อ
ลูกผสมมูลานบ่
ครับเจ้าหูเชื่องดีพ่อ
แต่หูเชียง
หูลามได้
จับจังไดลามจังไดบายได้เบิดเล็กๆน้อยๆผู้รักผู้ใหญ่
มึงด่าลูกรถด่ามึงตัวนี้ครับลูก
โอ้ครับ
ดีครับ
โอ้เบิ่งน่ะก้นไหม โอ้ลูกงามหน่อยไหมอ่อนซ้อน ลูกกับลูกแม่หัวตะออก2 เดือนกว่าเถอะเนาะ เมื่อ3 เดือน
ลูกได้ประมาณ3 เดือน
3 เดือนเนาะเอาง่ายฝากเบอร์พี่น้องถ้าเพิ่นสิโทรมาหา
098ครับ
098
849
849
0949
0949จากห้อยยังครับผม
ยงนะผม
เอาเจ้าเก้าเจอเดิมเนาะสวัสดีไอ้สวัสดีครับผม
ครับผม
29,000ต่อรองกันเนาะถืออกถือใจส่งฟรีเดี๋ยวอยู่ต้นน้อมบ่
ส่งฟรี
พูดละ100 กิโลพูดละเกินนั้นยังค่อยว่ากันนะครับผมเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ตัวใหญ่ ก็จะขายเท่าไหร่
เนี่ยบ่ครับ
ราคาเท่าไหร่
ขายไปเลยครับ
ไอ้เท่าไหร่เจ้า ราคาเท่าไหร่
75,000ครับ
75,000ท่านได้ขายไปหรือยังไง
บอครับ
บ่ท่านขาย75,000สูงเท่าไหร่ยายถามเจ้าครับเนี่ย
48
148ราคาเท่าไหร่ก็ว่าหั่น
75,000ครับ
75,000โอ้งามครับแยกลูกไปเด้อครับนี่ แยกลูกไปเลยบ่
ท้อง6 เดือนแล้วครับ
เอาท้อง6 เดือนท้องได้ตัวไหนเนาะครับผม
ท้องไม่ครับ
ไม่ครับท้อง6 เดือนพี่น้องอ๋องามครับงามเนี่ย พี่น้องสนจิตสนใจโทรทักมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะถามเบอร์โทรเพิ่นให้เนาะท้อง6 เดือน โอ้เขาใหญ่ เนี่ยอ้ายฝากเบอร์โทรศัพท์พี่น้องเพิ่นให้หาที่เพิ่นโทรมาเล่นน้ำใหม่
091
091
360
360
3477ครับ
3477จากอีพ่อหยังครับผม
ห้อยเปียดผู้
เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมสวัสดีครับอ้ายสวัสดีครับผมร่ำรวยเด้อครับผมป้าพี่น้องทนจิตทนใจโทรมาหาเพิ่นเด้อกันโทรสาบ่ท่านนี่ครับกล้วยตัวนี้ครับงามแท้แน่นอนครับผม สูงใหญ่เลือกกหางก็ดี แข้งขาดีครับผม ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปเฮาไปเบิ่งกล้วยตัวต่อไปนะครับผม มาคนหลายครับพี่น้องมื้อนี้
มันว่าจั่งซี้ล่ะ
คนซื้อคนขายหลายครับ ได้ขายติพ่อ เท่าใดล่ะพ่อ
37,000
37,000ต่อรองกันได้น้องพ่อเนาะ เอา โอ้ยพ่ออยู่ทางไหนมาขายกล้วย
ผมอยู่จังหารครับ
จังหาร เอาไอ้พ่อยี่สารบ่
ครับพยาสายจังหารล่ะครับ
โอ้ครับ โอ้ควายตัวนี้แม่เขาผูละพ่อนี่
ตัวแม่ตัวแม่
ตัวแม่ใหญ่ โอ้ยพ่อนี่37,000แม่นบ่
37,000ครับ
ต่อรองกันได้น้องพ่อเอา พอฝากเบอร์พี่น้องในพอสิโทรมาหา
095
095
214
214
8429
8429จากอีพญสาเนาะ สูง138ฮอดบ่พอ
38แล้วท้องนี่ก็ บอกว่าถือ
ท้องละติ
เพราะว่า เขาเสื่องไว้แล้ว
โอ้
เขาเสื่องไว้แล้ว มันบ่ขึ้นอีก
โอ้มันบ่ขึ้นนี่แสดงว่ามันท้องเนาะ
ก็บ่รู้ละ
อยากได้มาเอาเนาะซื้อหนึ่งได้สองเนาะ
ซื้อหนึ่งได้สอง
มีโอกาสรุ่นเอาพอขอบคุณหลายๆพอเด้อ นี่ครับ ไปพี่น้องเฮาไปเบิ่งโตต่อไปครับผมนี่เพิ่น ห้อง37ราคาต่อรองก็ได้เพิ่นว่าเนาะแต่ว่าผสมมาแล้วมันบ่ขึ้นอีกก็แสดงว่ามีโอกาสท้องครับผม เบิ่งจะข้าวครับผมโอ้นี่ควายดอนตัวนี้ งามอยู่อ้ายไงหวัดดีอ้าย เจ้าได้มาจากโตมานี่
มาสองครับ
ได้มาสองโตดอนแม่ฮะดอนผู้
ดอนแม่ครับ
ดอนแม่โอ้งามตัวนี้แม่ไม่ลูกตัวใดน้อง
ลูกแก้วฟ้า
ลูกแก้วฟ้าเนาะ ก้นดีก้นงาม เปิดราคาไปเท่าใด39,000ราคา39,000ต่อรองกันได้น้อยเนาะนี่ครับ กล้วยแม่สาวน้อยปีเศษๆ39,000ต่อรองก็ได้ ใกล้ๆกับส่งฟรีได้ตัวน้อยเนาะว่าแต่เว้าถือใจเนาะ
ส่งพี่200 โล
ปาดเขาให้100 กิโลเจ้าให้200 โล
อุดรบุแล้ว
<laughs> แม่นเอา
ไปไกลก็นั่นก็ให้ได้ครับ
ใจดีใจงามตัวห้อยพูดเนี่ยเห็นว่าหน้าตาดีหน้าตางาม เพิ่นส่งฟรี200 กิโลว่าตั้งแต่ซื้อเนาะ โทรศัพท์มาโลด
เปลี่ยนมักแลกก็แลก
แม่นบ่
ทุกรายการ
เปลี่ยนทุกอย่าง เอาย่าไอ้ฝากเบอร์พี่น้องซะ
0611810465 ครับ
บอกไม่ก็ได้บ่นี่
0611810465 ครับ
เอ้าอยากย่าอายยังครับผม
ห้อยตาครับผม
เอาสวัสดีครับส่งโทรมาครับพี่น้องสนใจฝากโทรมาเด้อครับโทรสาบ่ท่านอีกครับกล้วยตัวนี้เพิ่นเปิดไป35,000ต่อรองกันได้ครับผม นี่ครับย่างมาเลาะเบิ่งตัวนี้ครับไอ้เที่ยวสวัสดีครับผม มื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ ได้มาสองเอาตัวนี้สักก่อนเนาะ
เดี๋ยวตัวเดียวเลยนะพ่อ
สาวน้อยเฮือดบ่าวน้อยเนาะนี่ไหม
สาวน้อยครับ
สาวน้อย
สาวเพชร
มาถามเนี่ย จักเดือนแล้วเนาะ จักเดือนแล้ว
7 เดือนไหมพ่อ
7 เดือนลูกสาวเพชรลำโขงมันบ่ เป็นตาหักสีเหลืองอุ้ยๆเนาะครับอุ้ยตาก็ดีอ่องข้อก็ดีแข้งขาก็ดีครับมื้อนี้เอาตาสาวน้อยสวยๆไหมเบิ่งหน่อยเนาะ นี่สูงเท่าไหร่เนาะฮอด120บ่
ประมาณนี้นะพ่อ
ประมาณ120โอ้หางามเลยนะผู้ใดอยากได้ควายตัวนี้อยากได้หางงามๆมาเสือเอาเนาะมาเสือเอา ประกันตำนี้เห็นบ่ครับนี่ประกันตำนี้ครับควายตัวนี้เปิดราคาไปที่
17,000 ครับ
17,000ต่อรองได้เนาะ ใกล้ๆกะสิ
ส่งคือเก่าเหรอพ่อ
ส่งคือเก่าเนาะ100 กิโลเกินนั้นยังค่อยเว้ากันเนาะ
ครับ
โอ้อ่อนซ้อนเนาะอ่องข้อดีกะแข้งขาดี สามว่าน้ำมันเอิกบอกข้าวกำลังไง เอา17,000ต่อรองก็ได้เอาฝากเบอร์พี่น้องซะ 094 539 4445นะครับจากห้อยท่านเลยครับผม เอาสวัสดีครับโสดๆมันครับเอาพี่น้องสดจิตสนใจฝ่าโทษเด้อมื้อนี้เอาตั้งท่าสาวน้อยน่ารักน่ารักมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมสดจิตสนใจฝ่าโทษมาโทษซาบ่ท่านนี่เนาะ ไปก้อนตลาดนี่ครับผมป้าครับพี่น้องไปนี่ไปเบิ่งโตต่อไปครับนี่บรรยากาศนะครับตลาดนะครับมื้อนี้ ตลาดนัดโคกระบือบ้านหัน คนซื้อคนขายหลายครับ ย่าอ้ายสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ย่าได้มาจากโตมานี่ อ๋อโตเดียวแม่เขาผูครับนี่ โอ้ยตัวแม่สาวเนาะแม่สาว ก้นดีก้นงามสาวน้อยเนาะ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่37,000ครับควายตัวนี้ ความสูงเท่าไหร่เนาะวัดเบิ่งไป สูงประมาณ103 3 36 37เนาะ นี่ครับควายตัวนี้ถือว่าดีครับอ่องข้อดีสาวน้อย เอิกบักพร้าวใหญ่โง่งามเนาะใหญ่เนาะ นี่ไหมหน้าตาดีหน้าตางาม เปิดราคาไปเท่าไหร่ก็
37,000
37,000ต่อรองกันได้เนาะ ถืออกถือใจก็สิไปส่งฟรีได้พอละเนาะ นี่ครับเอาพี่น้องสนจิตสนใจโทษทักเพิ่นมาเด้อควายตัวนี้ถือว่าดีอยู่เอาง่ายฝากเบอร์พี่น้องซะ
098
098
184
184
2270
2270จากง่ายทางไหนครับผม เอาเจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะสวัสดีครับโศกโศกมันมาพี่น้องสนจิตสนใจฝากโทษทักมาเด้อครับโทษสาวพระท่านนี่ครับควายตัวนี้ครับผม ไปครับพี่น้องเข้าไปเบื้องโตต่อไปครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับมื้อนี้ได้มาจากโตครับนี่
นี่ได้มาสี่ตัวพ่อ
เชโตเนาะ ของเจ้าที่โตนี่ โอ้ยแม่เฮอโผนี่
ตัวแม่ครับพ่อตัว
โอ้ยสาวน้อยจักเดือนแล้วเนาะ
ไอ้10 เดือนเจ้าของคนเลี้ยงเอามาขายเลยครับ
โอ้10 เดือนเนาะ
ผมซื้อต่อคนอยู่นี่แหละ
โอ้ยงามเนี่ยอ่อนซ้อน
ไว้10 เดือนคนเลี้ยงเอามาขายเองเจ้าของคนเอามาขาย
ครับคนเลี้ยงมาขายเองเนาะ
คนเลี้ยงมาขายเอง
ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อดีครับนี่เอิกบักพร้าวงามตีนเล็บใส่เนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับว่าผมขอเลยครับขอเป็นล้านดีครับ
สูง ความสูงนี่ถึง125บ่เนาะ
สูสีพ่อ
สูสีเนาะ
สีเลยพ่อ
งามดีไหมควายตัวนี้ไหม นี่ครับพี่น้องควายสาวน้อยพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะจะโทรถามเบอร์โทรให้นะครับ ก้นบักนาวตัดยางดี
ดีครับ
ดากดีก้นดี
ครับ
แข้งขาดีกกหางใหญ่
ครับพ่อ
แข้งขาดีโอ้ใส่ได้ทุกแนวเนาะ
ครับผม
เขาก็ออกงามใบหูก็งามเลยครับนี่
เขาใหญ่ดีครับ
เขาใหญ่ สายพันธุ์ดีเนาะ
ครับควันก็ดีพ่อ
ออกมาจากแม่สูงเท่าใดเนาะ
คนเลี้ยงคนตั้งแต่แม่มันน่ะเราซื้อมา150,000พ่อ
150,000
นี่เรารู้เรามาขาย
แม่สูง140พุ่นละเนาะ
ครับผม
นี่ครับควายตัวนี้เอาเปิดราคาไปที่
25,000พ่อ
25,000ต่อรองกันเนี่ยเนาะครับเอาห้อยฝากเบอร์โทรพี่น้องซะที่เพิ่นที่โทรมา
098ครับ
098
849
849
0949ครับพ่อ
0949จากห้อยยังครับผม
ห้อยยงนะผมไปแล้วพ่อ
เอาเจ้าก็เจอเดิมนะครับผมสวัสดีครับครับพี่น้องทนจิตทนใจฝากโทรทางมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะที่
ครับ ครับพ่อ
หลังจากเบิ่งบ่าวสุริยะแล้วก็โทรมาเลยเนาะครับเนาะครับผมบ่าวสุริยะเห็นควายตัวหนึ่งนะครับมันยามไปถามเพิ่นนะครับไอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ได้มาจากตัวครับมื้อนี้ ได้มา10ตัวเอาตัวนี้ก็นะเอาแม่นแม่ลูกบ่ แม่สาวครับ7จักเดือน7 เดือนแม่สาวท้อง7 เดือนครับควายตัวนี้แม่สาวท้อง7 เดือนความสูงเท่าใดนอฮู้จักบ่นอ บ่ได้วัดสูงประมาณ140ครับควายตัวนี้ แม่สาวห้อง ท้อง
จะ140ขึ้น
เอาตัว140ขึ้นนะครับนี่แม่สาวตัวนี้ครับ ท้อง7 เดือนครับมัน
7 เดือนกว่า
7 เดือนกว่านะครับเลี้ยงอีก3 เดือนครับพี่น้องได้คลอดแน่นอนครับผม3 ถึง 4 เดือน ท้องตัวนี้ก็ ท้องฟ้าประท่านครับ ครับ นี่ครับท้องฟ้าประท่านครับ7 เดือนน้อยเนาะ หน้าตาดีหน้าตางามสูงประมาณ140บวกพุ่นละครับพี่น้องควายตัวนี้ พี่น้องสนจิตสนใจโทรมาเด้อเดี๋ยวบ่าวสุริยะถามเบอร์โทรเพิ่นให้นะครับนี่ แม่สาวทองแรกเนาะครับเนาะ สาวทองแรก พี่น้องสนจิตสนใจเนี่ยฝากเบอร์พี่น้องซะครับผม 089 574 0986จากห้อยหยังครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผมพี่น้องสนจิตสนใจฝากโทรมาเด้อครับเด้อโทรสาบ่ท่านนี่ครับควายตัวนี้งามแท้แน่นอนครับผม